สวัสดีทักทายเพื่อนๆคอบอลทุกท่านอยู่กับผมจ๊อช ฟันธงเช่นเดิมนะครับวันนี้มีฟุตบอลมาฝากเพื่อนๆ5คู่ชูชัยนะครับทั้ง5คู่ในวันนี้เราก็จะอยู่กันที่บอลถ้วยแต่ละประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วยโปรตุเกสจะเป็นปอร์โต้กับฟลาเมงโกเนี่ยผมคัดมา1คู่นะครับฝั่งบอลถ้วยของอิตาลีก็จะมีบิ๊กแมตช์ระหว่างนาโปลีกับ AC มิลานซึ่งคู่นี้เนี่ยจะย้ายมาเตะกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับก็เป็นแมตช์ในรอบรองชนะเลิศนะครับฝั่งบอลถ้วยของตุรกีนะครับก็จะเป็นกาลาตาสลายวันนี้จะเจอกับอิสตันบูลศึกฟุตบอลยุโรปอย่างยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกผมคัดมา1คู่นะครับก็จะเป็นคริสตัล พาเลซจะเจอกับคูพีเอสนะครับแล้วก็ฟุตบอลชายซีเกมนะครับก็นัดชิงชนะเลิศจะเป็นทีมชาติไทยจะเจอกับเวียดนามซึ่งทั้งหมดทั้ง5คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลชายซีเกมในคู่ของทีมชาติไทยนะครับวันนี้จะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับจะต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติเวียดนามนะครับก็อย่างที่ทราบนะทั้ง2ทีมเป็นชุดU22 แล้วก็นัดนี้เป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับเรามาดูเรทราคาที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาเนี่ยเป็นทีมชาติไทยต่อที่ราคาปปาซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ก็เป็นทีมชาติไทยต่อที่ราคาปปานะครับส่วนผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน5นัดหลังสุดนะครับก็สูสีกันนะไทยเอาชนะไปได้1ครั้งเวียดนามเอาชนะไปได้1ครั้งแล้วก็เสมอกันไป3ครั้งนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อปี 2023 นะเป็นเวียดนามเสมอกับไทยไปด้วยสกอร์1-1และถ้าเรามาดูผลงานในรายการนี้ของทั้ง2ทีมนะครับทีมชาติไทย3นัดในซีเกมนี้เนี่ยก็ชนะมา3นัดรวดนัดแรกเอาชนะติมอร์เลสเต้มา 6-1 นัด2เอาชนะสิงคโปร์มา 3-0 แล้วก็ในรอบรองเนี่ยเอาชนะมาเลเซียมา 1-0 นะครับส่วนเวียดนามนะครับ3นัดในรายการนี้นะครับก็ผลงานเนี่ยถือว่าไม่ต่างจากไทยเลยนะครับนัดแรกเอาชนะลาวไป 2-1 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่2ก็เอาชนะมาเลเซียไป 2-0 นะก่อนที่รอบรองจะเอาชนะฟิลิปปินส์ไป 2-0 นะครับผลงานที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมก็ถือว่าเป็นในทิศทางเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าทั้ง2ทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มเก่งด้วยกันทั้งคู่ก็อย่างที่ทราบนะครับชั่วโมงนี้ทั้ง2ทีมก็อยู่ในช่วงที่กำลังมีความมั่นใจสุดๆเลยนะไทยเนี่ยผ่านมาเลเซียมาก็ถือว่าผลสกอร์เม็ดเดียวก็น้อยไปหน่อยนะถ้าเทียบกับที่มาเลเซียเหลือ10คนส่วนฝั่งเวียดนามก็ค่อนข้างจะสูสีกับไทยนะครับเรียกได้ว่าเป็นคู่แค้นกันมาโดยตลอดเชื่อว่าเกมนี้ครับทีมชาติไทยที่ได้เปรียบจากการที่ได้เล่นในบ้านแน่นอนครับแฟนบอลเต็มสนามในเกมนัดชิงชนะเลิศแบบนี้ผมมองว่าเวียดนามเองก็น่าจะมาสู้กับไทยได้อย่างสนุกแต่จากราคาที่เปิดมานะครับเป็นทีมชาติไทยต่อที่ราคาปปานะผมมองว่าวันนี้เนี่ยที่เด็ดขาดของไทยก็อยู่ที่จังหวะในเกมรุกถ้าวันนี้นะครับแนวรุกของทีมชาติไทยมีความคมมากกว่าเดิมเนี่ยผมมองว่าวันนี้ทีมชาติไทยจะปิดจ็อบใน 90 นาทีได้แต่เวียดนามเองก็จะประมาทไม่ได้เนื่องจากขุมกำลังของเวียดนามเนี่ยก็ไม่เป็น2รองไทยจริงๆนะครับด้วยภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาเป็นทีมชาติไทยต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ยังไงซะผมก็ยังมองว่าทีมชาติไทยจะเอาชนะเวียดนามไปได้ใน 90 นาทีฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 2 เรามากันที่ศึกตุรกีคัพนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างกาลาตาซารายนะครับวันนี้จะเปิดสนามแลมสปาร์คนะฮะจะต้อนรับการมาเยือนของอิสตันบูลเบอร์เซกนะฮะคู่นี้จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยเรทเปิดมาก็เป็นทางฝั่งกาลาตาซารายต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ก็อยู่ที่กาลาตาซารายต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับส่วนผลงานที่ผ่านมานะครับก็ตุรกีคัพนะก็จะเป็นรอบแบ่งกลุ่มนะครับฝั่งกาลาตาซารายกับอิสตันบูลเนี่ยเพิ่งลงเล่นกันนัดแรกยังไม่มีคะแนนนะครับส่วนผลงาน head to head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดก็เป็นไปตามคาดนะครับกาลาตาซารายเอาชนะไปได้ 4 นัดแล้วก็เสมอกันไป1นัดจาก 5 เกมหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะฝั่งอิสตันบูลไม่เคยเอาชนะกาลาตาซารายได้เลยนะครับโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กาลาตาซารายบุกเอาชนะอิสตันบูลมาได้ด้วยสกอร์2-1 ซึ่งเป็นเกมในลีกนะเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการกาลาตาซารายชนะมา2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 2 เกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กาลาตาซารายบุกไปเอาชนะทีมอย่างอันตายาสปอร์ไปด้วยสกอร์4-1 ส่วนฝั่งอิสตันบูล5 นัดหลังสุดอิสตันบูลชนะมา2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อิสตันบูลบุกไปเอาชนะซัมซันสปอร์มาได้ด้วยสกอร์2-0ครับคู่นี้จากภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าชื่อชั้นของทั้งสองทีมเนี่ยก็เป็นกาลาตาซารายดูเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับตัวที่เด็ดที่ขาดของฝั่งกาลาตาซารายก็จะมีอย่างอีมาสเอ็กกุลแล้วก็เลลอยซาเน่เนี่ยก็จะเป็นตัวรุกตัวเดอะแบกในเกมรุกของฝั่งกาลาตาซารายโดยที่หน้าเป้าเนี่ยก็ยังคงจะเป็นศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างวิกตอร์โอซิเมนนะจะยืนค้ำหน้าก็เทียบกันแล้วขุมกำลังกาลาตาซารายเนี่ยค่อนข้างจะดูเหนือกว่าฝั่งที่มีอย่างอิสตันบูลพอสมควรฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ถือว่าไม่ต่างกันนะครับฝั่งกาลาตาซารายเนี่ยก็มีเกมค่อนข้างจะสวิงนะแต่ว่าเกมในลีกชนะมาแล้ว2เกมติดต่อกันส่วนฝั่งอิสตันบูลไม่แพ้ใครมาแล้ว3เกมติดต่อกันแล้วก็เป็นการชนะมา2เกมเรียกได้ว่าอิสตันบูลก็กลับมาคืนฟอร์มเก่งในช่วงหลังแต่ว่าเรทราคาเปิดมาตอนนี้เป็นกาลาตาซารายต่อที่ราคา1ลูก1จุดที่น่าสนใจเลยนะครับกาลาตาซารายมีเกมการแข่งขันในบ้านที่โหดเอาเรื่องเลยนะจาก10นัดในบ้านกาลาตาซารายนะครับมีแพ้ไปเกมเดียวนะครับนั่นเป็นการแพ้กับบอลถ้วยแชมเปี้ยนลีกอย่างซังกิรุตแพ้ไป 1-0 นะครับแล้วก็มีเสมอไป 2 เกมจาก 10 เกมในบ้านหลังสุดนะครับกาลาตาซารายเอาชนะคู่แข่งได้ถึง 7 เกมไปทีเดียวเนี่ยคือจุดแข็งของกาลาตาซารายก็ว่าได้เลยนะครับฉะนั้นเรทเปิดมาเป็นกาลาตาซารายต่อที่ราคา 1 ลูกยังไงซะผมก็ยังมองว่าด้วยความที่กาลาตาซารายมักจะทำผลงานได้ดียามที่ได้เล่นในบ้านเนี่ยจะเป็นกาลาตาซารายจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้ฉะนั้นผมขอเลือกเชียร์ไปที่กาลาตาซารายไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจีย ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 3 นะครับ เรามากันที่ศึกซุปเปอร์โคปาอิตาเลียนะครับ ซึ่งคู่นี้เนี่ยจะเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างนาโปลีจะเจอกับ AC มิลานนะครับ ซึ่งคู่นี้เนี่ยก็จะเตะกันที่สนามคิงซาอุดยูนิเวอร์ซิตี้สเตเดียมที่เมืองริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ จะเป็นสนามกลางนะ และจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลย เรทเปิดมาเนี่ยก็เป็นราคาเสมอ ซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์นะตอนนี้ก็อยู่ที่ราคาเสมอนะครับ ส่วนผลงานในลีกนะนาโปลีตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 15 นัดมีอยู่ 31 คะแนนส่วนฝั่ง AC มิลานอยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 15 นัดมีอยู่ 32 คะแนนนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะนาโปลีเอาชนะไปได้ 2 นัด AC มิลานเอาชนะไปได้ 2 นัดแล้วก็เสมอกันไป 1 นัดเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ AC มิลานเปิดบ้านเอาชนะนาโปลีไปได้ด้วยสกอร์2-1 เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนาโปลีช่วงหลังฟอร์มตกนะครับก็ก่อนหน้านี้ชนะมา2เสมอ1แล้วก็มีแพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เป็นนาโปลีนะแพ้กับอูดิเซ่ไปด้วยสกอร์1-0 ส่วน AC มิลาน 5 นัดหลังสุดมิลานชนะมา3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ AC มิลานเปิดบ้านเสมอกับซัสโซโลไปด้วยสกอร์2-2 ซึ่งถ้าเรามาดู line up ที่คาดการณ์นะครับฝั่งนาโปลีคาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับแนวรับก็จะเป็นอาเมียรามานี่นะจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นสตานิสลาฟโรบัตกาจะเล่นกลางคู่กับสกอตแม็กโทมิเนนะครับโดยที่คู่ playmaker วันนี้เนี่ยก็คาดว่าจะเป็นเดวิดเนเลสนะฮะจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับโนอารังนะโดยที่จะมีลาสมุตฮอยลุนยืนค้ำหน้าในวันนี้ส่วนฝั่ง AC มิลานก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับแนวรับก็จะมีโคนี่เดวินเชอร์จะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนก็จะมีเอเดียราบิโอนลูก้าโมดิตแล้วก็ลูเบนลอฟตัชชิกนะส่วนคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูจะเล่นหน้าคู่กับคริสเตียนพูลิสิตนะครับก็ถ้ามองจาก line up ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มด้วยกันทั้งคู่จากภาพรวมที่ผ่านมานะครับผลงานของฝั่งนาโปลีเนี่ยช่วงหลังถือว่าฟอร์ม drop นะแพ้ให้กับคู่แข่งมา 2 เกมนะเป็นการแพ้กับเบนฟิก้าแล้วก็แพ้กับอูดิเซ่ในลีกในเกมล่าสุดส่วนฝั่งมิลาน 2 เกมหลังสุดก็มีชนะมานะเป็นการเอาชนะโตริโนมา 2-3 แล้วก็เสมอกับซาสโลไป 2-2 มิลานก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะนิ่งกว่าถ้าเทียบกับนาโปลีฉะนั้น rate เปิดมาเป็นราคาเสมอด้วยความที่เกมนี้ครับเตะกันที่สนามกลางนะก็จะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านเนี่ยก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่ 90 นาทีคู่นี้นะอาจจะไปออกที่หน้าเสมอแต่ถ้าจะมีผู้ชนะใน 90 นาทีผมมองว่าที่ขาดฝั่ง AC มิลานดูดีกว่าและเกมนี้จะเป็น AC มิลานมีดีพอนะครับที่จะเอาชนะนาโปลีไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 4 เราข้ามมากันที่ศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกในคู่นี้นะครับก็ผมคัดมา 1 คู่สำหรับคอนเฟอเรนซ์ลีกนะจะเป็นคู่ระหว่างคริสตัล พาเลซครับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้จะเปิดสนามเซลเฮิร์ตพาร์คนะครับจะต้อนรับการมาเยือนของคูพีเอสทีมเก่งจากลีกฟินแลนด์นะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 3ตรง เรามาดู rate ราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนนะครับ rate เปิดมาเนี่ยดูเหมือนว่าราคาแรกๆจะเป็นพาเลตต่อที่ราคา 2 ลูกครึ่งบางสำนักก็เป็นพาเลตต่อที่ราคา 2 ลูกควบนะแต่ว่าทุกๆสำนักราคาขยับลงมาที่คริสตัล พาเลซต่อที่ราคาลูกครึ่งควบ2ซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์นั้นนี้ก็อยู่ที่พาเลตต่อที่ราคาลูกครึ่งควบ2นะครับส่วนผลงานในรายการนี้นะครับคริสตัล พาเลซตอนนี้อยู่อันดับที่9นะแข่งไปแล้ว5นัดชนะ3แพ้ไป2เกมมีอยู่9คะแนนส่วนฝั่งคูพีเอสอยู่อันดับที่25แข่งไปแล้ว5นัดชนะ1เสมอ3แพ้ไป1เกมมีอยู่6คะแนนนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันส่วนผลงานในรายการนี้ของทั้ง2ทีม5นัดหลังสุดนะครับฝั่งพาเลตเนี่ยชนะมา3แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่พาเลตนะบุกไปเอาชนะเชลบอลมาได้ด้วยสกอร์3-0ส่วนฝั่งคูพีเอส5นัดหลังสุดคูพีเอสในรายการนี้นะครับก็ชนะมา1เสมอ3แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คูพีเอสนะ เปิดบ้านเสมอกับลัวซานเน่สปอร์ตไปได้ด้วยสกอร์ 0-0 และถ้าเรามาดู line up ที่คาดการณ์ในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านอย่างคริสตัล พาเลซคาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับแนวรับก็จะมีแม็กซองลาคัวจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นเจฟเฟอร์สันเลมาจะเล่นกลางคู่กับวิลฮิลโดยที่คู่ตัวปั้นเกมวันนี้คาดว่าจะเป็นเจเรมี่ปีโนจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะหน้าเป้าก็คาดว่าจะวางชองฟิลิปมาเตต้าจะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะคูพีเอสคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีอิบราฮิมซิเซ่จะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนคาดว่าจะเป็นยูรี่อูตินาเนนโดนี่อาริฟี่แล้วก็ยักโคออกซาเนนนะครับโดยที่ 3 ตัวรุกวันนี้คาดว่าจะใช้ออตโตลูอปปี้เปียตอพาซิเชกแล้วก็โมเมดตูเร่นะครับจากภาพรวมเนี่ยขุมกำลังของฝั่งคริสตัล พาเลซก็ดูเหนือกว่าทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับซึ่งอย่างที่เราทราบนะครับมาตรฐานของทั้ง 2 ลีกก็แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นคูพีเอสที่อยู่ลีกฟินแลนด์เนี่ยมาตรฐานแตกต่างจากคริสตัล พาเลซที่อยู่พรีเมียร์ลีกค่อนข้างจะชัดเจนจริงๆ rate เปิดมาก็ไม่แปลกจะเป็นคริสตัล พาเลซต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2ถึงแม้ว่าราคาจะไหลลงผมก็ยังมองว่าวันนี้พาเลซยังมีที่ที่ขาดในเรื่องของเกมรุกที่ค่อนข้างจะชัดเจนกว่าเกมนี้เป็นเกมที่คูพีเอสต้องมาเยือนเซลเฮิร์ตพาร์คผมมองว่าเป็นงานหนักและเป็นงานยากแน่นอนบวกกับคริสตัล พาเลซนะมักจะทำผลงานได้ดียามที่เล่นในบ้านผมมองว่าวันนี้ยืนพื้น 2 เม็ดพาเลซมีฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ปราสาทเรือนแก้วคริสตัล พาเลซไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็ม ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 5 เรามาปิดท้ายกันที่ศึกโปรตุเกสคัพนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่าง FC ปอร์โตนะครับวันนี้จะเปิดสนามเอสอาโดโดดาเกลานะจะต้อนรับการมาเยือนของฟลามาดิคาคู่นี้จะเตะกันในเวลา 3:45 นะครับเรามาดู rate ราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ rate เปิดมาก็เป็นทางฝั่งปอร์โต้ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคานี้ค่อนข้างจะแข็งเลยนะซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ปอร์โต้ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับส่วนผลงานในลีกนะครับปอร์โต้ตอนนี้อยู่อันดับที่ 1 ของลีกโปรตุเกสนะแข่งไปแล้ว 14 นัดมีอยู่ 40 คะแนนส่วนฝั่งฟลาเมริกาเนี่ยอยู่อันดับที่ 6 แข่งไปแล้ว 14 นัดมีอยู่ 23 คะแนนนะครับผลงาน head to head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดก็เป็นปอร์โต้ทำผลงานได้ดีกว่าชัดเจนปอร์โต้เอาชนะไปได้ 3 นัดแล้วก็เสมอกันไป 2 นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันเป็นเกมที่ปอร์โต้นะบุกไปเอาชนะฟลาเมริกามาด้วยสกอร์ 1-0 ส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดในทุกรายการปอร์โต้ชนะมา 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ FC ปอร์โต้เปิดบ้านเอาชนะเอสเตรล่าอามาดูราไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ส่วนฝั่งฟลาเมริกาเนี่ย5นัดหลังสุดชนะมา 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟลาเมริกานะเปิดบ้านเอาชนะเอสโตริลไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 คู่นี้ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าถ้าว่ากันตามฟอร์มเนี่ย ชื่อชั้นแน่นอนครับปอร์โต้ดูเหนือกว่าฟลาเมริกาค่อนข้างเยอะถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้ฟลาเมริกาจะทำผลงานในลีกได้ดีเป็นอย่างมากแต่ทุกสถิติมันเทไปทางฝั่งปอร์โต้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น head to head ที่ปอร์โต้คมมิด ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นช่วงหลังนี้เนี่ยฝั่งปอโต้ฟอร์มนิ่งและฟอร์มโหดไปอย่างมาก 3 นัดหลังสุดของปอโต้ชนะคู่แข่งมา 3 เกมรวดเลย ส่วนฝั่งฟาลามิคาเนี่ยก็มีเกมแพ้เกมชนะเกมเสมอก็สลับกันไปเรียกได้ว่าถ้าฟาลามิคามาเจอทีมเกรดอย่างปอโต้ที่เป็นอีกหนึ่งทีมระดับท็อปในลีกโปรตุเกสผมมองว่าวันนี้ฟาลามิคาลดยากอยู่ที่ว่า FC ปอโต้นี่แหละจะยิงทะลุเป้าจะยิงทะลุกำแพงที่ตั้งไว้หรือไม่นะครับก็เรทเปิดมาตอนนี้เป็นปอโต้ต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งราคาไม่ขยับไปไหนเลย ส่วนตัวผมก็ยังมองว่าจะเป็น FC ปอโต้นี่แหละจะเก็บชัยชนะและผ่านฟาลามิคาในรอบนี้ได้ แต่จะชนะกินราคาไหม ตรงนี้ก็ต้องลุ้นกันหน่อย ส่วนตัวผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่าง FC ปอโต้ไปรอลุ้นเม็ดที่ 2 ฟันธง ก็จบกันไปแล้วสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ ทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ และทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับ คู่แรกครับทีมชาติไทยกับเวียดนามนะคู่นี้เรทเปิดมาเป็นไทยต่อที่ราคาป่าคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ทีมชาติไทยคู่ที่2กาลาตาสรายกับอิสตันบูลบูเชกคู่นี้เรทเปิดมาเป็นกาลาตาสรายต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่กาลาตาสรายคู่ที่3นาโปลีกับ AC มิลานคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ AC มิลานคู่ที่4คริสตัล พาเลซกับคูพีเอสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นพาเลซต่อที่ราคาลูกครึ่งครบ2คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่คริสตัล พาเลซและคู่ที่5 FC ปอโต้กับฟลาเมเกานะคู่นี้เรทเปิดมาเป็นปอโต้ต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ FC ปอโต้กับผมจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่วนกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยๆนะครับสวัสดีครับ